โอ้โห ของปัจฉิมเยอะมาก รีวิวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เอาของมาให้ ไม่คิดว่าคนจะเอาของมาให้เยอะขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
แล้วจำได้หมดไหมว่าใครเอามาให้
โอ้ หนูจำได้ทุกรายละเอียดค่ะ ทุกอันอยู่ในความทรงจำหนูหมดแล้ว หนูจะเก็บไว้อย่างดี
จำได้ใช่ไหมอ่ะอันนั้นอันนี้ใครให้อันนี้
ได้ เนี่ย
อันนี้เออมันเป็นอะไร มันคือ
อันนี้น้ำฟ้าให้ มันจะมีเสียงด้วยทุกคนฟัง
อุ้ย
อันนี้ไม่อยากเปิดให้ใครฟังเลยเขิน อ่ะฟังฟัง
Congratulations พายเป็นเพื่อนกันมาสามปีแล้วก็ขอบคุณตลอดที่ผ่านมาที่คอยแบกเพื่อนคนนี้จนจบ
ได้ยินปะ
แล้วก็จะอยู่ด้วยกันหกปี แล้วก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
อุ้ยซึ้งอ่ะอันนั้นอันนั้นอะไรอ่ะที่เป็นรูปบัวใครให้
อันนี้พี่ภูมิให้พี่พระเอก เอ็ม วี กล่องจุ่มค่ะ แล้วก็มีปิ๊กด้วย
มันคืออะไร
อันนี้เป็นปิ๊ก แล้วก็อันนี้เป็นเทียนหอม
เทียนหอมอืมหมูเด้งใครให้คะ
อืม ใช่ น่ารักมาก หมูเด้ง หมูเด้งอันนี้แม่น้ำฟ้าให้ค่ะ แม่พี่น้ำฟ้าให้มา ใช่
แล้วก็มีอันนั้นด้วยอันนั้นชอบมากที่สุดเลยใช่ปะ
ใช่นะชอบมากที่สุดเอาไปกินหมูกระทะเย็นนี้
ใครให้
พ่อ นี่ไม่ใช่ หมูกระทะต้องมีมาม่าด้วย นี่ค่ะก็ตา มี Ferrero Rocher ด้วยใช่
อืม
อันนั้นแม่ให้ อันนี้สีฟ้าแม่ให้
เยอะมากค่ะ
อันนี้ของพี่มีนา นี่ของพี่ดิว ทุกคนคืออันนี้มีคุณค่าทางจิตใจมาก น่ารักมากอะชอบ อันนี้จะเขียนว่า congrats แล้วก็จะมีคำอวยพรเล็กๆน้อยๆ น่ารักค่ะอุ้ยมันเป็นกระดาษแบบหอมๆด้วย ขอบคุณนะคะ อันนี้พี่น้ำอิงให้ อันนี้คือซึ้งใจมากอ่ะ เพราะว่าการทำแบบเนี้ยต้องใช้เวลามากเลยอ่ะ ดูดิ น่ารักอ่ะ อุ้ยอันนี้คือชอบ น่ารักมาก เป็นแบบเป็ดน้อย ขนนุ่มๆตัวเล็กๆ ขอบคุณคนให้ด้วยนะคะ โอ้ยทุกคนอันนี้น่ารักมาก เป็นลูกอมนี่ อยากกินอะแต่จะเก็บเอาไว้ จะเก็บเอาไว้ อะไง คือพี่เขาใส่ใจรายละเอียดมาก นี่ เกตของเกต
อืมน่ารัก คือน่ารักทุกอันเลย
ใช่ แล้วแบบมีอันนี้ด้วยอะที่มันเป็นโค้ดเพลงอะพอเราไปสแกนใช่ไหม
แล้วอันนั้นอันนี้คืออะไรดำ
อันนี้ก็คือเป็นโค้ดเพลง ถ้าเราไปสแกนในแอปอะก็จะขึ้นเพลงมาเลย นี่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  อันนี้เราจะรวยแล้วนะทุกคน
ๆเฮ้ย
ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะ จะเก็บไว้อย่างดีแล้วก็จะเก็บไว้ในความทรงจำแบบลึกเข้าไปในหัวใจเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ มันเยอะมาก ขอบคุณค่ะ